นิทานเรื่อง ความทะเยอทะยาน ณ ใจกลางป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ เหล่านกน้อยนานาชนิด ต่างใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ท่ามกลางเสียงเพลงไพเราะ และปีกหลากสีที่โบกโบยไปมา แต่นกน้อยตัวหนึ่งกลับแตกต่างออกไป นั่นก็คือ เจ้ากระจอกน้อย นามว่า โสระยา โสระยามีขนสีเทาขุ่น ไร้สีสันงดงามเหมือนนกตัวอื่นๆ มันมักจะถูกนกตัวอื่นล้อเลียนและดูถูก ด้วยความที่มันบินช้า ร้องเพลงไม่ไพเราะ และหาอาหารไม่เก่ง แต่โสระยาไม่เคยยอมแพ้ มันใฝ่ฝันที่จะบินได้สูงเหนือฟ้า ร้องเพลงให้ไพเราะจับใจ และหาอาหารให้เก่งเหมือนนกตัวอื่นๆ วันหนึ่ง โสระยาตัดสินใจออกเดินทาง เพื่อตามหานกปราด ผู้เล่าลือกันว่า สามารถสอนเคล็ดลับวิชาวิเศษให้กับนกทุกตัวได้ มันบินข้ามป่าข้ามเขา ผ่านพ้นอุปสรรคมากมาย ในที่สุด โสระยาก็พบกับนกปราด นกตัวเล็กสีขาวนวลที่อาศัยอยู่ในโพรงไม้ใหญ่ นกปราดฟังเรื่องราวของโสระยาด้วยความเมตตา และกล่าวว่า ข้าจะสอนเคล็ดลับวิเศษให้เจ้า แต่เจ้าต้องฝึกฝนอย่างหนัก นกปราดสอนให้โสระยา ฝึกบิน ฝึกการร้องเพลง ฝึกการหาอาหาร โสระยาฝึกฝนอย่างขมักเขม้น ไม่เคยท้อแท้ แม้จะเจอกับอุปสรรคและความยากลำบากก็ตาม วันเวลาผ่านไป โสระยาเริ่มบินได้อย่างคล่องแคล่ว ร้องเพลงได้อย่างไพเราะ และหาอาหารได้เก่งขึ้น มันเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น โสระยาฝึกฝนอยู่นานหลายปี จนวันหนึ่งมันบินได้สูงเหนือฟ้า ร้องเพลงไพเราะจับใจ หาอาหารได้เก่งไม่แพ้นกตัวอื่นๆ นกตัวอื่นๆต่างประหลาดใจในความเปลี่ยนแปลงของโสระยา พวกมันยกย่องและชื่นชมโสระยาในความพยายามและความมุ่งมั่น โสระยากลายเป็นนกที่โด่งดังไปทั่วป่า เป็นตัวอย่างของนกน้อยผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา และสอนให้นกทุกตัวรู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความพยายามไม่ว่าใครก็ประสบความสำเร็จได้ เพียงมีความพยายามและความมุ่งมั่น ความมั่นใจ เชื่อในตนเองและอย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรค การฝึกฝน พัฒนาตนเองอยู่เสมอ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะคะ